ปลาแล้วครับ หลังจากที่เรารอมานาน
โอ้ย ไป ไป ลุก
อย่าเฮ็ดคือว่านี่
โอ้ ตาย มันต่อยังไงไงว่าเด้
ย่างหว่านได้แต่ว่าล่ะ ปลาหมอเทศ
ตอกไข่บ่นี่ ตอกไข่ ตอกไข่
ที่
นายมาแล้วบ่ บ่ บ่บักกี้นะ บ่บักกี้
ทางนี้ก็ได้ครับ พอได้ปิ้งได้ย่างครับ นี่นะครับ ปลาหมอเทศ มีแต่ไซส์ไม่ใหญ่ครับ ตอดเบ็ดตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ไซส์นี้ต้องทอดกรอบแล้วครับ โอ้ เออ ที่ได้จากอ่างบางพระทอดกรอบ ห้าถาดหมด ห้ากระทะ
เด็ดๆ ตรงงามเด้อ เดี๋ยวกูดักข้างมุมเอา ต่อได้เด้อ จับกล้องก่อน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูจะนับให้ครับ อ้าว หนึ่ง สอง สาม จัดไปแล้วน้องพี่น้องเอ้ย อดใจบ่ได้ ตกเบ็ดบ่กินมัน
ต้องแหครับถึงจะได้กิน
ไปเฮเข้าไปเลยบาดนี้ จ้างมาจาก หน่วยรบพิเศษได้พวกหว่านแหนี่ ธรรมดาบ่ลงง่ายๆได้พวกคนปกติเขาบ่ลง
ทุกคนพี่ว่าลง
ได้มาแล้วครับ ปลาหมอเทศครับปลาหมอเทศ
โอ้โหแจ๋วเลย ย่างได้แต่สายน้ำเพียงเอวนี่พอจะเพียงคอเพียงเนาะ เอามองก็น้องแก่เนาะวนกุ้งอยู่ใช่ปะ
สามแหนี้ก็ได้ 20-30 ตัวแล้ว
มองเดียวจบมันน่ะแต่สวยเอาวะ วนกุ้งเนาะหายกันง่ายไปเนาะบาทเดียวเนาะ
แค่บักว่านะบักลากวานนี่ก็ทำกินนั่นน่ะ
วันนั้นเอาเมื่อตัวหาเมื่อ ช่วยบ้าน นะครับพี่น้องครับคนบ้ากำลังลุยน้ำนะครับ ไม่เกี่ยวเอาอ้าวไม่ลูกหัว ธรรมดาเว้ยไม่ได้กลุ่ม
วันนี้ได้ไหลได้ปุ่ม รวมปุ่มไว้ได้ไหล ปุ่มสามสามสาม
ดู พอได้อยู่ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันฮะ
เข้าไป
ก็ดีกว่า
จะเป็นปลาหมอเทศไซส์เล็กก็พอได้กินนะ
เขาว่าหว่านแหบอเขาเอาปลามาปล่อยอยู่บ้านบ้าน
ดูไปบอกมันรอดหมอมันกินครับ หมาก็บริวารหนา
พูดบ่
เห็นเห็นอยู่กับไผ เออลงไป
ยิงมัน มันบาด วานจังซี่เนาะตูจะฟ้ามือฟ้ามือนี่เนาะวานจังซี่ปลายเนาะ หัวใจเนาะซาเนาะ เมื่อเบิดบ่
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี่วู้พอกินแล้วนี่
ไปที่สิพาไปเอาใส่ไงไป
เอามือเรียก
ข้าวเดียวเนาะ
ยังไงใส่
มันเป็ด
มาเรียกอยู่บ่เขาก่อน
นี่ครับผลงานปลาหมอเทศ
นี่บอมของตัวเองเนาะเอาไปปล่อยไว้เนาะ
ดู
เก็บนี่
วานโอ้ยพูดผู้หนาหลักนี่ยางกดไงข้า
ย่างของคุณนะ
ยางไปเข้มขางนั่นผู้น่ะ
ไปบอกครับไปไกลบอกฮะอู้ไปไกลอ่างน้ำ
เทียบกันนะครับ ของลงที่ไหนแล้วก็ยางวานไปฟาดทางนั้นนะ
ก็บ่หายหรอกไป
วานน้ำเข้มไปเลย
คือตัวเขามาตื่น เอาไว้ที่ตกเกี่ยวกับดังเดียวเดียว
นี่นะไฟสิติดบ่นี่ไม่เป็น
พร้อมย่างนะครับ
มันสิใส่ร้ายก็ยังควรเขา
แต่ไม่มีตะแกรงย่าง
หาไม่หิว
โอ้รอบนี้ก็ได้อีกแล้ว เสียอย่างเดียวเป็นปลาไซส์เล็กนะ
หัวอาหารลงทุกวันเลย
มาอีกแหนึงแล้ว เห็นไหมครับ ไม่ต้องนั่งตกเบ็ดให้เสียเวลาครับ โอ้ ไซส์นี้ก็พอได้กิน ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะครับ พอกินแล้วนะครับ 40-50 ตัวขนาด อันนี้เป็นไซส์เล็กๆ เอาละครับ เอาละครับ ไปแล้ว ทางโน้นก็หว่านเหมือนกันนะครับ มาลุ้นทีละแหครับ ใครจะได้เยอะกว่ากัน โอ้ยแหนี้ก็พอได้ครับ เกือบ10 ตัวครับ มาดูแหนี้มั้งครับ
เกาะ
ได้ไหมน้องพอได้อยู่ โอ้ได้หลายตัวครับ โอ้ ได้เป็น10อยู่ครับโอ้
นี่ตัว
ทางนี้ก็ได้เป็น10กว่าตัวครับ
ไซส์จัมโบ้เท่านั้นเลย
จัมโบ้
ท้องปุ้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 งสะดุ้งปุ้ง วานเข้าไปเข้าไปวานไปเรื่อยๆวานเอาคุณเนี่ย
เอาเลยใส่
นี่ เอาละครับท่านผู้ชม
ได้ทีละ10กว่าตัว10กว่าตัว ปลาตัวยังไม่โต ปลาสดๆย่างนะครับ
น้ำแปะ
สดขนาดไหนดูเอานะครับ ยังเป็นๆอยู่เลยนะครับ นี่ได้ตัวสวยแล้วครับ นี่ได้เป็น10ได้เป็น10ตัว
นี่เหยื่อปลอมมัน
ปลาหมอเทศ ล้วนๆ นี่แผนกปิ้งปลา
ชิบหาย โอ้ย
แผนกปิ้งปลานะ
กินได้แบบได้ปลาบ้างไหมสิลูก
ตัวสักตัว
น่าทำถึง